สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋จะมาแนะนำวิธีการปิดการขายนะคะ คือลูกค้าทักเข้ามาถามเยอะมากว่า ครูเอ๋คะมีวิธีการปิดการขายยังไงคะ คือก่อนแรกเลยนะคะ เอ๋บอกตรงๆเลยวิธีการปิดการขาย เราคิดว่าลูกค้าคือเพื่อน ลูกค้าคือญาติที่เขามาปรึกษาเรา ลูกค้าเขามีปัญหา เราถามเขาว่าลูกค้ามีปัญหาด้านไหนคะ เราช่วยเขาแก้ปัญหาตรงนั้นได้ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราคิดว่าลูกค้าเราคือแบบพระเจ้า มันไม่ใช่นะคะ ลูกค้าคือเพื่อน ลูกค้าคือญาติ ลูกค้าคือพี่ คือน้องค่ะ แล้วเราจะตอบปัญหาลูกค้านั้นได้แบบว่าไม่มีข้อสงสัยอะไรเลย อย่างสมมุตินะคะ ไอ้สมมุติขึ้นมานะคะว่า ไอ้ขายครีมทาฝ้า ลูกค้าทักเข้ามาปุ๊บ สนใจค่ะ สนใจ เอ๋ก็ถามว่าลูกค้าคะ ลูกค้ามีปัญหาด้านไหนคะ ลูกค้าก็จะบอกเป็นฝ้า เราถามเขาว่าเป็นฝ้ามานานไหมคะ เป็นฝ้ามานานยัง เป็นฝ้าลึกมากน้อยแค่ไหน อันนี้เราถามเหมือนว่า เหมือนเราเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง ลองดูนะคะ เพราะว่าเอ๋ว่ามันได้ผลแน่นอน เพราะว่าเอ๋ลองมาแล้ว อันนี้แค่เกริ่นๆจ้ะ ลองเอาไปทำดูได้แค่นี้ก็ถือว่าปังแล้วค่ะ